เนาะ นี่ครับสีสันเป็นจะกินบ่ครับพี่น้อง
ดูวิธีการ ผ่าหลัง โดยที่เราไม่ต้องแกะเปลือกนะคะ นี่คุณยายแนะนำมานะ จะลองดูว่าเป็นยังไง นี่ผ่าเพื่อเอาขี้มันออก ไหนเวลาจะกินแบะยังไงอะ แบะไงอะ เวลาเราคลุกกันเสร็จเนาะ แบะมันนี่มันก็จะออกง่ายอยู่เนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยไม่จำเป็นมานั่งแกะ เวลายำมันก็จะแบบไม่เละ มันก็ยังเป็นตัวกุ้งอยู่ ร้านอาหารส่วนใหญ่เขาก็ทำกันแบบนี้มั้งที่เคยเห็น อยู่ร้านนึงนะจำไม่ได้แล้วแต่เคยเห็นเขาทำแบบนี้อยู่ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ ก้อยกุ้งนะแต่เป็นกุ้งตัวใหญ่ ว้าวว้าวว้าวนี่ กุ้งต้องเอาขี้ออกนะสำคัญมาก
ครับ เอามาหั่นหอมหมดเลยครับนี่ผักชีใบเลื่อยพ่อน้องออมปลูกไว้ครับ ปลูกไว้ก็ได้กินพี่น้อง นี่มีด โต้น้อยครับผม เข้าดีขนาดครับผมนี่ ครับผมซอยใบมะกรูดครับผม เพื่อที่ใส่ลาบกุ้งของครับผม
มาถึงขั้นตอนวิธีการปรุง ลาบก้อยนะ เริ่มด้วยมะนาวประมาณ2 ลูกค่ะ บีบเข้าไป มะนาวน้ำดีมากเลยค่ะ มะนาว มะนาวตามด้วยน้ำปลา1 ทัพพีแล้ว2 ทัพพี ผงนัวค่ะผงนัว ตามด้วยพริกป่น พริกนี้จะมีความเผ็ดเพราะว่าเราตำเอง ไม่ได้ซื้อมาตำเองมันก็เลยจะเผ็ดกว่า ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วหอมมาก กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ว้าว ปลาร้านี่ตามด้วยน้ำปลาร้านิดนึง หรือจะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่นะคะจะใส่มากก็น้ำปลาไม่ต้องเยอะ ชิมค่ะชิมนี่ขั้นตอนการชิม ใช้ได้โอเค มาเดี๋ยวมาใส่เครื่องปรุงกันต่อเลยนะคะ
นี่เลย
หอมแดงกับ มะกรูดใบมะกรูดซอย เคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ตามด้วย ผักชีมีผักชีใบเลื่อยนะคะแล้วก็ต้นหอม โอ้ยหอมมาก หอมทั้งข้าวคั่วหอมทั้งผักชีเลย อ๋อ นี่ขอใส่พริกเพิ่มนะคะเพิ่มสีสันนิดหน่อย สีมันจืดไปนะคะ โอเค พระเอกของงานค่ะนี่กุ้ง เอาละ นี่ไม่เคยกินกุ้งแบบนี้เนาะเป็นไงเนาะแต่ว่า รสชาติมันก็เข้าถึงตัวกุ้งอยู่เพราะว่าเราผ่าหลังมันไปแล้ว โอ้ นี่ค่ะโอเคเรียบร้อยค่ะเมนูนี้ เดี๋ยวไปชิมกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม
เนาะ
ค่ะ
นี่ครับสีสันเป็นจะกินบ่ครับพี่น้อง ก้อยกุ้งไงครับผม แม่ออมเฮ็ดให้ครับ สีสันเป็นจะกินบ่พี่น้อง มาครับแซ่บๆพ่อออมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผม พ่อออมคือเก่าครับผม มาครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อออมมีเมนูเด็ดครับผม เบิ่งกุ้งพี่น้อง โอ้น้ำลายแตกพี่น้องเลย กุ้งตัวใหญ่ครับผม ลาบกุ้งครับลาบกุ้ง มาครับผมแซ่บๆกับพ่อออมครับผมก่อนที่จะไปกินกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม กด Subscribe พ่อออมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องออมเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม มักกะกดไลค์ถือใจกดแชร์ครับผม ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชมพ่อน้องออมที่ให้กำลังใจพ่อน้องออมตลอดมาครับผมมาครับพี่น้องมา แซ่บๆครับผมคำแรกครับผมนี่ โอ้ลืมแล้วพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปกินกุ้งกะ จักเป็กกันครับพี่น้อง มาครับ อืม คืออะไรพี่น้องเนาะ ผู้ใจน้อยได้ให้ครับผม ยานเบิดก่อน เนื้อหวานดีขนาดครับ ใส่ใบมะกรูดหอมๆ ลองเฮ็ดเบิ่งเลยครับพี่น้องครับสูตรนี้ แม่น้องออมกับ ยายน้องออมเฮ็ดให้กินครับ มาครับพี่น้องครับคำเป็นไงครับผม กุ้งนี่เข้ากันครับกับมะระขี้นก โอ้อันนี้บ่แม่นขี้นกหรอกพี่น้อง คันขี้นกใหญ่ปานนี้โอ้จะวางได้เนาะ รุ่นกลางครับรุ่นเนี่ย หอมครับผม หอมแขก เบิ่งพี่น้อง กาบมันออกมัน ตัวใหญ่ครับผม มาครับแซ่บๆพอน้องออมครับผม โอ้ยเบิ่งบีบออกพี่น้อง เนื้อเนียนๆครับผม ขมอำลำครับ กุ้งตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ อู้ เด้งออกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้องครับ เมนูนี้ ลาบกุ้งหรือว่าก้อยกุ้งครับผม ถือว่า ผ่านครับผม แบบนี้เลย ฝากกดติดตามครับผม มักกดไลค์ถือใจกดแชร์ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปพ่อออม ที่เป็นกำลังใจพ่อออมตลอดมาครับผม จะมาเบิ่งแล้วกันครับว่าคลิปหน้าพ่อออมสิเฮ็ดยังไงพี่น้องเบิ่งครับผม มักกดไลค์ครับผมถือใจกดแชร์ครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับ